ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พวกช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้เราอยู่ในเกม Free Fire นะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนเพื่อนนะครับทำการเติมเพชรนะทุกคน300เพชร25 บาทนะทุกคนตรงนี้สามารถทำได้ทุกคนนะทุกคนย้ำสามารถทำได้ทุกคนและสามารถทำได้ทุกวันนะครับทุกคนแถมกับชุดตัวนี้ด้วยนะไม่รู้ว่าชุดอะไรนะก่อนอื่นนะให้เพื่อนดาวน์โหลดแอปตัวนี้มาก่อนนะครับ เพื่อมันจะใช้ในการ จ่ายเงินนะทุกคนตรงนี้ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย สำหรับคนที่จะทำการเติมนะทุกคน25 บาทตัวนี้ทำให้เพื่อนๆดาวน์โหลดแอป True Money มาก่อนนะครับผมเชื่อว่านะเพื่อนๆน่าจะมีนะครับตรงนี้เพื่อนๆสามารถ ทำได้นะทุกคนสามารถทำได้และ ใช้แอปตัวนี้ในการจ่ายนะทุกคนเพื่อนๆต้องมีเงิน25 บาทในแอปนี้นะทุกคนตรงนี้ หลังจากนั้นนะเพื่อนๆกดที่ รูปกล่องตรงนี้นะครับด้านซ้ายมือนะทุกคนรูปซ้ายมือตรงนี้นะครับกดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับมันจะเด้งเข้าสู่หน้าแบบนี้นะทุกคนมันจะเด้งเข้าสู่หน้าแบบนี้นะครับ ให้เรานะครับทำการสังเกต Play Store นะทุกคนตรงนี้มันจะเช็คอินทุก 18 นาฬิกาและ 11 นาฬิกานะครับให้เพื่อนสามารถ ทำการรับได้นะทุกคนหลังจากนั้นนะให้เพื่อนกดเข้าไป ใน โค้ดส่วนลดของ Play Store ได้เลยนะครับถ้าใครกดได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนนะครับทำการสังเกตตัวนี้นะทุกคนเมื่อกดเข้ามาในนี้เรียบร้อยวิธีการใช้นะครับตรงนี้ให้เรานะครับทำการผูกบัญชีนะทุกคนผูกบัญชี True Money กับ Play Store ที่เราทำการ ล็อกอินไว้นะทุกคนตรงนี้ เมื่อเรานะครับทำการได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนให้เราปล่อยทิ้งไว้นะครับหลังจากนั้นกดไปที่แอป Free Fire นะครับหรือเกม Free Fire นั่นเองนะครับ หลังจากที่เรานะครับทำการกดเข้ามาในเกม Free Fire เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ สังเกตเห็นเพชรนะทุกคนตรงนี้ผมมีอยู่8เพชรนะทุกคนตรงนี้ให้เราทำการกดที่เติมเงินนะครับหลังจากนั้นกดที่ ของเด็ดสัปดาห์นี้นะทุกคนตรงนี้ให้เราทำการสังเกตตรงนี้นะครับมันจะให้เราทำการเติมเงินนะทุกคนตรงนี้125หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะทุกคน125 บาทหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนนะครับทำการกดเข้าไปในเติมเงินนะทุกคนหลังจากนั้นทำให้เพื่อนเปลี่ยนบัญชีนะครับเปลี่ยนเป็นบัญชีที่ล็อกอินกับแอป True Money นะครับตรงนี้ หลังจากที่เราทำการกด ที่บัญชี True Money เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้พอดีว่าเน็ตผมช้านะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนกดซื้อไปเลยนะครับ โค้ดตรงนี้นะครับ มันก็จะใช้อัตโนมัตินะครับ ตรงนี้สำหรับคนที่มีบัตรโค้ดส่วนลดของ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการล่อนะครับ เราก็จะได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นเพชร300นะทุกคนแล้วก็ชุดอันนี้ฟรีนะครับ ตรงนี้สำหรับคนที่สนใจก็สามารถทำตามนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะให้เพื่อนกดที่แอป Wallet นะครับ ตรงนี้เพื่อเข้าไปเช็คดูนะครับ หลังจากที่เรานะทำการกดเข้ามาในแอป True Money เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนทำการสังเกตรายการนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนสังเกตตรงนี้นะทุกคนตรงนี้นะครับ Google Asia Pacific นะครับ ตรงนี้เราก็จะทำการเติมเงินแค่ 25 บาทนะครับ ตรงนี้หรือใครจะมีแบบเติมเงินแบบอื่นนะทุกคนหรือใครจะใช้แพ็กเกจอื่นเพื่อนๆก็สามารถทำได้นะครับ ตรงนี้สำหรับคนที่จะเติม 300 เพชรนะครับ ทุกคนเพื่อนๆก็สามารถทำได้นะครับ โอเคท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหานะครับ หรือมีข้อสงสัยนะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ